การเปิดองค์ในรับบารมีเทพเทวานั้นช่วยให้กายสังขารที่มีภาวะ อึดอัดและมีอาการเจ็บป่วยได้คลายลงได้ การถ่ายพลังงานออกมาเป็นท่วงท่าร่ายรำนั้นเป็นการที่จะส่งพลังภายในออกมาได้ เป็นความเชื่อและเป็นความศรัทธาส่วนบุคคล ท่านใดที่มีอาการอึดอัดและมีภาวะเจ็บป่วยรักษาทางการแพทย์ไม่หาย สามารถมาเสริมพลังบารมี เปิดองค์บารมี ที่เทวาลัยพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีชลบุรี กายสังขารอาจารย์แม่โจ๊ก ยินดีทำพิธีให้ทุกคนด้วยใจ ไม่มีค่าครูใดๆ จะทำบุญทำนุบำรุงเทวาลัย ตามกำลังศรัทธานะเจ้าคะ ในการปฏิบัติบูชา งดเว้นเนื้อสัตว์ การกินเจ และสวมชุดขาว เป็นระเบียบข้อปฏิบัติในการมาทำพิธีในแต่ละครั้ง ขอให้ท่านที่ศรัทธาที่มา ทำพิธี มีจิตที่ศรัทธาในบารมีของพระมารดา ด้วยใจจริงและปฏิบัติบูชาด้วยศรัทธา จะทำให้คนคนนั้นได้รับพลังบารมี และสามารถที่จะมีชีวิตที่มีพลังและเสริมส่งให้ตนเองนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้น ปฏิบัติตนอยู่ในทานศีลภาวนา มีความเข้าใจในสัจธรรมความจริงมากขึ้น และเรียนรู้การเป็นคนมีองค์ที่แท้จริงว่าเราคือผู้ปฏิบัติบูชาทำความดีอยู่ในศีลธรรม การร่ายรำเป็น พิธีกรรมอย่างหนึ่งที่ทำให้ได้ถ่ายพลังออกมา อาจจะเป็นลักษณะของแต่ละคนนั้นต่างกัน อยู่ที่ภาวะ พลังภายใน พลังองค์ในของแต่ละกายสังขาร ขอให้ทุกคนที่มั่นคงในศรัทธาที่ได้ดูคลิปนี้ ถ้ารับบารมีได้ก็ขอให้ตั้งจิต ขอบารมีพระมารดาที่ผ่านกายสังขารอาจารย์แม่โจ๊ก ได้ส่งพลังให้ทุกท่านได้รับพลังที่ดี และ ขอพรในสิ่งที่ตั้งใจและปรารถนา และเมื่อถึงเวลาขอให้ได้มาพบกันนะเจ้าคะ สาธุในกรรมดีนะเจ้าคะ
ลูกได้รับรู้แล้วว่าอยู่กับลูก แม่รักษาใจลูกให้อายุยืนยาว ลูกจะปฏิบัติบูชา จะกินเจทุกวันเกิดนะ และทุกวันพระ ถวายบูชาพระแม่ และทำสมาธิให้ได้ จากนี้ไปทุกวัน เป็นเวลาหนึ่งเดือนนะลูกนะ ทำให้ได้ให้มากที่สุดนะ จะเชื่อในบารมีพระแม่ ให้ลูกหายจากอาการเจ็บป่วย และให้ลูกของลูก ได้มีชีวิตที่ดีและได้กลับมาอยู่กับลูกหลาน นะ ได้มาอยู่ที่บ้าน ในเร็ววันนะลูกนะ สาธุ ขอบ